ค่ะ พบกันใหม่ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะพูดกันเรื่อง หลังจากที่เราปฏิบัติอานาปานสติเนี่ยนะคะ มันจะเกิดสภาวะธรรม หรือ เขาเรียกว่าเกิดนิโรธ นิโรธะนะคะ ต้องทำต่อเนื่องนะคะ ใช้เวลานานสมควรนะคะ ใช้เวลานาน เพราะว่าช่วงปฏิบัติครั้งแรกมันจะต้องเกิด สภาวะทุกขติเวทนาก่อนนะคะ ทุกขเวทนานะคะ หลังจากที่เราปฏิบัติทุกขเวทนามันหมดแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นสุขเวทนานะคะ สุขเวทนาก็จะเป็นลักษณะที่ เบาสบายสังขารถูกกำจัดไปนะคะ พอทุกเวทนาดับไป สุขเวทนาดับไปเนี่ย มันจะเกิด สภาวะภังคยาน สภาวะภังคยานเนี่ยก็คือ สังขารกิเลสสังขารอนุสัยกิเลสทั้งหลายเนี่ย มันดับไปนะคะ มันหมดไปนะคะ ถูกคลีนนะ ถูกคลีนด้วยลม หายใจหรือว่าอานาปานสติเนี่ย เราหายใจเข้า นะคะ มันก็จะไปกวนอนุสัยข้างในแล้วก็ หายใจออกมันก็จะผุดเข้ามาเป็นเวทนาตามร่างกายเนี่ยนะคะ พอทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยจะเกิดสภาวะภังคยานก็คือ ร่างกายเนี่ยมันสลายสังขารไม่เป็นรูปไม่เป็นร่างแล้วนะคะ เราจะรู้สึกว่าตัวเราเนี่ย เป็นอากาศนะคะ เบาๆเลยนะคะ ไม่มีจุดบอดอะไรทั่วร่างกายเลย ไม่มีจุดเจ็บ ไม่มีจุดอะไรนะคะ มันจะรู้สึกสบายนั่นน่ะ พอถึงสภาวะนี้นะ เราก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆ อยู่กับอานาไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้รู้ ถ้าอย่างอื่นรับไม่ได้ก็ให้รับทราบไม่ได้ก็ให้รู้ความร้อนนะคะ ความร้อนของธาตุไฟนะคะ ธาตุลมธาตุไฟนี่จะเห็นชัดเจนนะคะ ความเคลื่อนไหวของลมเนี่ยมันจะ เหมือนพลังเอ่อมอเตอร์นะคะ ข้างในร่างกายเราจะเหมือนมอเตอร์นะคะ วืบวืบวืบนะ หัวใจเราก็จะเต้นวิบแวบแวบแวบอยู่นะคะ จะเห็นสภาวะข้างในชัดเจนมาก หลังจากนั้นนะคะ มันจะเกิดอาการปวดร้าวทั่วร่างกายเลยบีบคั้นสุดๆเลย แล้ว อยู่ๆเนี่ยหูมันจะดับนะคะ มันจะไม่ได้ยินอะไรนะคะ หูดับพลึบเลย ในโลกนี้ดับไม่มีเสียงอะไร หลังจากนั้นตาเราก็ดับนะคะ วิญญาณทางตาหยุดทำงานนะคะ เหมือนโลกทั้งโลกนี่ อ่า มืดมนอนธการเลย จากนั้นลมหายใจเราก็จะไม่มีนะคะ ลมหายใจหายไปเลยนะ ความรับรู้ทั้งหมดทั้งมวลไม่มีเลยนะคะ ดับหมดอยู่นั่นสักหนึ่งขณะจิตสองขณะจิต จากนั้นอยู่ๆเนี่ยมันจะมีสติตัวหนึ่งนะคะ หรือธาตุรู้ตัวหนึ่งเนี่ย มันไปเห็นขันธ์ห้านี้ทำงานนะคะ มันจะเห็นการเวียนว่ายตายเกิดในขันธ์ห้าของเรานี่แหละนะคะ จากส่วนที่มันเป็นทุกขติภูมิเนี่ยค่ะ เวียนว่ายตรงนั้นนะคะ คือสภาในสภาวะนะที่เราเจอเนี่ยนะ มันอยู่ในสภาวะ ซึ่งเรายังไม่มาขันธ์ห้าตัวนี้นะ แต่ว่ามันมีธาตุรู้ตัวหนึ่งเนี่ย หรือสติสัมปชัญญะที่ ซึ่งขณะนั้นเนี่ย ส่วนที่เป็นขันธ์ห้าเนี่ย วิญญาณรับรู้ตรงนี้มันไม่ทำงาน แต่ตัวนี้เนี่ยมันแยกออกไปนะคะ มันแยกออกไป ไปเห็นการทำงานของขันธ์ห้า มันจะเห็นการเกิดดับเกิดดับการเวียนว่ายตายเกิดนะคะ ตั้งแต่ทุกขติภูมิสุคติภูมิอยู่ใน พรหมอยู่ในอรูปพรหมนะคะ หลังจากนั้นก็เข้าสู่ความเป็นสุญญตาคือที่โล่งกว้างสว่างไสวไร้น้ำหนักเลยนะคะ อันนี้แหละมันทำงานของอ่า จิตนะคะ สติตัวนี้มันเห็นการทำงานของจิตที่ยังเป็นเจตสิกจิตอยู่นะคะ พอถึงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยพอมันหลุดออกจาก ทุคติภูมิ สุคติภูมิ หลุดจาก พรหมเข้าสู่พรหมแล้วก็อรูปพรหมจากนั้นน่ะมันจะหลุดเข้าสู่บรรยากาศที่มันเป็นสุญญตาในความว่างหรือสภาวะนิพพานเนี่ยค่ะตัวสติกับตัวเนี้ยมันจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะคะ มันจะเหลือแค่ รู้นะคะ มันไม่ได้รู้อะไรนะคะ แต่รู้สึกตัวสามร้อยหกสิบองศา แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะ มันรู้สึกถึงว่าธาตุรู้ตัวเนี้ยมันในจักรวาลนี้น่ะเรารู้เราเห็นรอบจักรวาลสามร้อยหกสิบองศา อันนี้นะ มันไม่ได้รู้ตรงขันธ์ห้านี่นะ แต่มันไปรู้ อ่า มันเป็นสภาวะถ้ารู้มันอธิบายยากจริงๆนะคะ สภาวะสุญญตาเนี่ย ถ้าใครไปเจอแล้วเนี่ยจะเข้าใจนะคะ พออยู่ตรงนั้นสักขณะจิตเนี่ยนะ มันคิดไม่ได้เลยนะ มันแทบจะคิดอะไรไม่ได้เลย ไม่มีคิดเลยนะ คิดก็ไม่ได้ จำอะไรก็ไม่ได้ เราไม่รู้ว่าเราคือใครเป็นอะไร ไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นละค่ะ มีแต่ความรู้สึกว่ารู้สามร้อยหกสิบองศา แต่ไม่ใช่ว่ามีใครรู้นะ ไม่มีตัวตน ไม่มีอะไรทั้งนั้น แต่มันเหมือนอิสระนะ จิตอิสระขนาดนั้นนะ อธิบายยากมากเลย อิสระจากความเป็นตัวตน ไม่มีเป็นตัวเป็นตน ไม่มีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์อะไรก็ไม่มีนะ ไม่มีอะไรสักอย่างนะ แต่รู้สึกว่ามันโล่งกว้างสว่างไสวไร้น้ำหนัก อยู่ตรงนั้นสักขณะสองขณะ จากนั้นนะอยู่ๆเนี่ยมันกลับมาที่ขันธ์ห้านะ มันกลับมาที่ขันธ์ห้านี่ เราเริ่มมารู้สึกตัวสะดุ้งเลยนะ ยึกขึ้นมานะ อ้าว เรามาเริ่มเห็นละ พอเรามาใหม่ๆนี่เรามาเห็นตรงนี้นะ เราเริ่มจะได้ยินหูจะเริ่มทำงาน นะ หูทำงาน ตาทำงาน เริ่มเห็นลมหายใจ จากนั้น เอ่อ ทุกส่วนทำงาน ขันธ์ห้านี้ทำงานตามปกติ แต่เรามาเห็นตัวเนี้ย สติเรามาเห็นตัวนี้คือใคร นี่ไงนะ อันนี้นะ มันยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะ มันมาใหม่ๆเนี่ย เอ๊ะ อันนี้คือใคร กำลังประมวลผลเลยนะ สับสนมากว่านี่คือใคร มาทำอะไร คิดตรงนี้ตั้งนานนะคะ มาทบทวนอะไรทั้งหลาย ใช้ความคิดนะ ทบทวนมาก ใช้สมองเนี่ยนะ เพราะมันกลับมาใหม่ๆเนี่ยมันยังงงๆอยู่กับ อ่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ เพราะตอนมันแยกกันเนี่ย ตัวนี้มัน มันเป็นไอซื่อบื้อนะคะ มันไม่รู้สึกตัว มันไม่มีอะไร แต่มันแยกเขาเรียกว่าอันเนี้ยคือสภาวะแยกรูปแยกนามนะคะ รูปมันก็อยู่ของมันซื่อบื้ออยู่ แต่นามเนี่ยหรือจิตเนี่ยหรือสติเนี่ย มันแยกออกไปนะคะ แต่มันเห็นทำงานของรูป นี่แหละ สภาวะตัวนี้นะ ตอนนั้นน่ะยังยังไม่รู้เรื่องหรอก มันงงๆอยู่ แต่พอเรากลับมาสู่ขันธ์ห้าแล้วก็ แล้วมาประมวลผลมาสังเกตมา ทบทวนโยนิโสมนสิการตั้งแต่เราก่อนเกิดสภาวะแล้วก็ช่วงเกิดสภาวะแล้วก็หลังจากเกิดสภาวะแล้วก็กลับมาตัวนี้นะและมันจะเห็น โอ้มันเห็นการเห็นการทำงานของขันธ์ห้าตัวนี้นะคะ เป็นการเวียนว่ายตายเกิดในขันธ์ห้าของเรานะคะแล้วก็ จากทุคติภูมินะสู่ทุกทุกสู่สุคติภูมิแล้วสู่ความเป็นพรหมแล้วก็อรูปพรหมแล้วก็ตัดออกไปในขอบเขตนามรูปทั้งหมดนะคะหลุดออกจากขอบเขตนามรูปหรือขันธ์ห้าหรือขอบเขตของโลกเนี่ยเข้าสู่ความเป็นสุญญตาเลยนะคะตรงนั้นเป็นสภาวะที่โล่งกว้างสว่างไสวไร้น้ำหนักไร้ตัวตนและก็ไร้กาลเวลาไม่มีเวลาไม่มีความคิดไม่มีอะไรทั้งนั้นแต่อิสระมากอยู่ตรงนั้นโล่งกว้างสว่างไสวไร้น้ำหนัก ไร้ตัวตนไร้กาลเวลาอยู่ตรงนั้นสักขณะสองขณะจิตซึ่งเราไม่รู้หรอกว่ามันมีมันกี่นาทีอะไรเลยนะพอกลับมาเนี่ยเราถึงรู้ว่าเมื่อกี้เนี่ยมันคืออะไรที่ไหนมันไปไหนมาเราทำอย่างนี้นะมันไปเห็นอย่างนั้นเหรอเนี่ยเราเราถามตัวเองนะ หรือว่าตรงนั้นคือนิพพานเรานึกตรงนี้นะมันเป็นสภาวะสุญญตาหรือเปล่าตรงนั้นยังไม่รู้จักชื่อนะคะ ถ้าจะว่าไปเทวดาหรือไปเห็นภพภูมิเทวดาเนี่ยมันจะต้องเห็นเทวดานางฟ้าใช่ไหมไม่เห็นอะไร แต่ว่าไปพรหมก็ต้องเห็นพรหมใช่ไหมไม่เห็นอะไรนะคะสภาวะสุญญตาหรือนิพพานตรงนั้นมันจะโล่งกว้างสว่างไสวไร้น้ำหนักไร้ตัวตนไร้กาลเวลาค่ะนี่แหละค่ะพอกลับมาจิตของเราอิสระเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเปลี่ยนตัวเองเลยนะคะ หลังจากนั้นมานี่อิสระจากทุกข์เลยนะคะทุกรอบตัวเราก็เห็นอยู่นะคะทั้งทุกข์เราทุกข์เขาเนี่ยเห็นอยู่นะคะแต่เราไม่ทุกข์กับมันขันธ์ห้านี่เราหลุดออกจากกันเลยนะคะไม่อุปทานมาเลยไอ้คำว่าตัวตนหน้าตาหรือว่าเกียรติยศชื่อเสียงนี่หลุดออกจากกันโดยสิ้นเชิง โลภโกรธหลงกามราคะปฏิฆะหลุดโดยสิ้นเชิงเลยนะคะหลังจากเกิดสภาวะครั้งอันนี้เป็นสภาวะครั้งที่สองนะครั้งแรกนี่มันไม่เห็นอะไรรายละเอียดขนาดนี้ครั้งแรกนี่นะ ส่วนครั้งที่สองนี่จะเห็นชัดเจนเลยเห็นกระบวนการทำงานการเวียนว่ายตายเกิดการเกิดการ เกิดดับเกิดดับของขันธ์ห้านะคะโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าสภาวะอานาปานสติเนี่ยเวลาเราปฏิบัติจริงจังจริงๆเนี่ยมันจะเห็นตรงนี้นะคะเรียกว่าสภาวะนิโรธหรือนิโรธะนะคะหลังจากเรากลับมาแล้วนะเราก็เห็นว่าโอ้การเดินอริยมรรคองค์มีองค์แปดหรือศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเป็นมรรคสมังคีเลยนะคะอ่าตรงนี้แหละถ้าท่านผู้ฟังหรือเพื่อนๆได้ยินได้ฟังหรือเกิดปฏิบัติและเกิดสภาวะตรงนี้นะลองพิจารณาตัวเองดูนะคะว่ามัน อะไรมันคือเป็นสิ่งใหม่แปลกใหม่สำหรับเราเลยว่าสภาวะตรงนั้นที่จิตเราไปเสวยตรงนั้น มันโอ้โหมหัศจรรย์มากเลยนี่เขาเรียกว่ามหัศจรรย์ธรรมะเป็น เป็นสภาวะนิโรธหรือนิโรธะนะคะ ทุกสมุทุกเราเห็นละ สมุทัยแล้วก็เห็นละต้นตอ นะคะ นิโรธแล้วก็มรรคพอเรากลับมาเนี่ยอ๋อ การเดินสายอริยมรรคมีองค์แปดคือศีลสมาธิปัญญารวมแล้วมันเหลือสติสัมปชัญญะตัวเดียวนี่แหละค่ะ เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ธรรมะของสัมมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธบิดาของเราที่ให้วิชานี้ไว้คืออานาปานสตินะคะ เพื่อนๆ ฟังอยู่เนี่ยลองทำดูนะทำจริงจังเลยทำเข้มข้นเลยนะตั้งแต่ตื่นนอนมาเนี่ยให้รู้ลมอยู่เรื่อยๆหายใจแรงๆนะคะหายใจเข้าสูดเข้าไปหายใจออกก็ดันออกมาหายใจเข้าสูดเข้าไปดันทุกอย่างทำอะไรทุกอย่างเนี่ยให้ถูกจังหวะหายใจเลยนะคะให้อยู่กับลมหายใจนะคะนั่นแหละรับรองเลยว่าสภาวะนี้ทุกคนจะต้องเจอนะคะบางคนเนี่ย หารายละเอียดมันจะต้องแตกต่างกันแน่นอนตามบารมีวาสนาบารมีของแต่ละรูปแต่ละนามนะคะอันนี้ที่เล่ารายละเอียดวันนี้คือครั้งที่สองนะคะซึ่งแม่ชีเกิดเนี่ยครั้งแรกนะคะมันยังไม่ได้เล่าอันนี้ครั้งที่สองส่วนครั้งที่สามนี่ก็มีอยู่นะคะแล้วที่ครั้งที่สี่กับที่ห้านี่มันเป็นสภาวะที่อยู่ในชีวิตประจำวันไม่ได้อยู่ใน คอร์สปฏิบัตินะคะในชีวิตประจำวันก็คืออยู่ๆเนี่ยมันหนาวขึ้นมาจับจิตจับใจเพราะว่าในชีวิตประจำวันเราก็ทำอานาอยู่นะคะทีนี้พอเราทำอานามันเกิดความหนาวเหมือนอยู่ขั้วโลกนะคะคางหรือว่าฟันนี่มันกระทบกันดังกอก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 จากนั้นสลบอับไปเลยนะคะ แล้วไปฟื้นอีกวันหนึ่งเนี่ยนะคะมาเนี่ยเอาเข้าโรงพยาบาลกลับออกมาเป็นครั้งที่สองอีกต่างเดือนต่างวันกันนะคะต่างกรรมต่างวาระกันเป็นสองครั้งอันสภาวะในชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นอย่างนี้พอฟื้นขึ้นมาอีกวันหนึ่งนะคะ ไอ้ขณะที่มันดับไปเนี่ย ไปอยู่ที่โล่งกว้างสว่างไสวไร้น้ำหนักนะคะ สองครั้งหลังๆที่ในชีวิตประจำวันนี้มันไม่ได้เห็นการเกิดดับเหมือนครั้งที่สองครั้งที่สองเนี่ยที่เป็นไฮไลท์นะคะที่ที่เราปฏิบัติอานาปานสติมาเนี่ยอันที่เล่าให้ฟังตรงนี้คือไฮไลท์นะคะฉะนั้น ผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆฟังแล้วก็ลองทำดูนะคะอานาปานสติ นะคะ ดับทุกข์ได้ดับการเวียนว่ายตายเกิดได้แน่นอนค่ะจิตอิสระค่ะธรรมะสวัสดีนะคะบุญรักษา ธรรมะคุ้มครองทุกท่านนะคะเจอกันใหม่ค่ะ